อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคู่มือชีวิต สาม ชุดเพื่อนไม่ใช่พาล มารไม่ใช่มิตร ศิลปะแห่งการมีเพื่อนและเป็นมิตรอย่างมีความสุข อบอุ่นและเข้าใจ ข้อคิดเตือนใจของพระเถระผู้ทรงปัญญาและนักปราชญ์ราชบัณฑิต ตอนที่หนึ่ง พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ หมวดมิตร กัลยาณมิตร สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณนิคมของชาวศากยะ ในแคว้นสักกะ ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้เข้าเฝ้าแล้วกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี และมีเพื่อนที่ดีนั้น นับว่าเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ทีเดียวนะพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ได้ตรัสค้านขึ้นว่า อานนท์ เธออย่าได้พูดอย่างนั้น เธออย่าได้กล่าวอย่างนั้น ก็ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี และมีเพื่อนดีนั้น นับว่าเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดสิ้นทีเดียว พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า การไม่คบหาสมาคมกับคนพาลเป็นมงคลของชีวิต เพราะคนพาลมักคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดีเป็นปกติ ชอบชักนำไปในทางที่ผิด ผู้ที่เข้าใกล้จึงมักมีความคิดเห็นผิดตามไปด้วย ดังนั้นผู้ที่ปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จึงจำเป็นต้องหลีกให้ห่างไกลจากคนพาล บัณฑิตในกาลก่อนเคยกล่าวเอาไว้ว่า แม้ชมพูทวีปจะไร้ซึ่งคนดี ก็อย่าพึงคบกับคนพาลเลย จงห่างไกลเหมือนคนหลีกหนีอสรพิษร้าย เพราะคนพาลนั้นย่อมนำแต่ความวิบัติมาให้ อกุศลทั้งมวลเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยคนพาล การคบกับคนพาลจึงมีแต่นำทุกข์มาให้โดยส่วนเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงคบมิตรผู้ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการ คือ หนึ่ง มิตรผู้ให้ของที่ให้ได้ยาก สอง รับทำกิจที่ทำได้ยาก สาม อดทนถ้อยคำที่อดใจได้ยาก สี่ บอกความลับของตนแก่เพื่อน ห้า ปิดความลับของเพื่อน หก ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ เจ็ด เมื่อเพื่อนสิ้นโภคสมบัติก็ไม่ดูหมิ่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงคบมิตรผู้ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการนี้แล กัลยาณมิตรคือมิตรแท้ เพื่อนแท้ เพื่อนตาย เพื่อนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนอย่างจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เป็นมิตรที่หวังดี มีสิ่งดีๆให้กันด้วยความจริงใจ อานิสงส์การเป็นกัลยาณมิตร หนึ่ง ย่อมได้เกิดในสถานที่ที่รุ่งเรืองด้วยศีล สมาธิ ปัญญา สอง ย่อมมีบุตรภรรยาตลอดจนบริวารชนที่ตั้งอยู่ในโอวาท สาม ย่อมเป็นผู้มีเสน่ห์ เป็นที่รักนับถือของมหาชน สี่ ย่อมเป็นผู้มีความทรงจำดี ปฏิภาณว่องไว และปัญญาดี ห้า ย่อมมีอาชีพและกิจการเป็นหลักฐานมั่นคงตลอดไป หก ย่อมปลอดภัยจากอัคคีภัย โจรภัย อุทกภัย ราชภัย และศัตรูหมู่พาลทั้งหลาย เจ็ด ย่อมเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง สมส่วน สง่างาม มีอำนาจมาก แปด ย่อมมีจิตใจมั่นคง เข้มแข็ง อดทน มีเหตุผลไม่หวั่นไหวในโลกธรรม เก้า ย่อมไปบังเกิดในสวรรค์เมื่อยังไม่หมดกิเลส สิบ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่าย กัลยาณมิตรมีคุณสมบัติที่เรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม หรือธรรมของกัลยาณมิตรเจ็ดประการคือ หนึ่ง ปิโย น่ารักในฐานะเป็นที่สบายใจและสนิทสนม ชวนให้อยากเข้าไปปรึกษาไต่ถาม สอง ครุ น่าเคารพ ในฐานะประพฤติสมควรแก่ฐานะ ให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่พึ่งทางใจและปลอดภัย สาม ภาวนีโย น่าเจริญใจ หรือน่ายกย่อง ในฐานะทรงคุณ คือความรู้และภูมิปัญญาแท้จริง ทั้งเป็นผู้ฝึกอบรมและปรับปรุงตนอยู่เสมอ ควรเอาอย่าง ทำให้ระลึก และเอ่ยอ้างด้วยซาบซึ้งภูมิใจ สี่ วัตตาจะ รู้จักพูดให้ได้ผล รู้จักชี้แจงให้เข้าใจ รู้ว่าเมื่อไรควรพูดอะไรอย่างไร คอยให้คำแนะนำว่ากล่าวตักเตือน เป็นที่ปรึกษาที่ดี ห้า วจะนักขโม อดทนต่อถ้อยคำ คือพร้อมที่จะรับฟังคำปรึกษา ซักถามคำเสนอแนะ วิพากษ์วิจารณ์ อดทนฟังได้ไม่เบื่อ ไม่ฉุนเฉียว หก คัมภีรัญจะกะถังกัตตา แถลงเรื่องล้ำลึกได้ สามารถอธิบายเรื่องยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจ และให้เรียนรู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป เจ็ด โนจัตถาเน นิโยชเย ไม่ชักนำในอฐานะ คือไม่แนะนำในเรื่องที่เหลวไหล หรือชักจูงไปในทางเสื่อมเสีย พระพรหมคุณาภรณ์ ปออประยุตโต กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟังบ่ายชีได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์